สวัสดีค่ะป้าตุ้ยอินจันค่ะ วันนี้จะมาทำปลาดุกฟู อันนี้คือ ปลาดุกย่าง เราก็ต้องมาเอาหนังออกค่ะ ลอกหนังออกให้หมดเลย แล้วก็เอาแต่เนื้อล้วนๆจ้ะแกะเนื้อกันก่อนค่ะแกะเนื้อไปเรื่อยๆนะคะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะได้เนื้อปลาเท่านี้เอง อันนี้ก็หนังเดี๋ยวเราไปทอดปนได้ จ้ะเดี๋ยวเราไปตำกัน เอาเนื้อลงเลยค่ะเนื้อปลาใส่ครก จ้ะแล้วก็ตำ ตำแล้วจ้ะ นี่ ตักออกมาก็ได้ขาวฟูประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะขาวฟูขึ้นมาเลย เอาลงไปทอดเลยค่ะ ก็ใส่ไปทีละก้อนประมาณนี้ให้เขาฟูขึ้นมาเอง เขาก็จะฟูขึ้นมาเองแล้วค่ะ ทอดเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ปลาดุกฟูค่ะ เดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะยำปลาดุกฟูนี่ปลาดุกฟู ส่วนไอ้ น้ำราดเนี่ยก็มี น้ำตาลน้ำปลาพริกมะนาว แล้วประเดี๋ยวเราทาน ได้เวลาเราเราจะทานเราก็ ราดลงไปบนมะม่วงหอมซอยขึ้นช่าย เราแยกไว้ก่อนค่ะ จะได้อร่อยหรือจะแยกทำแยกเออแยกกินก็ได้ค่ะ